ช่วงเวลานี้การเงินดีมั่นคงใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในการค้าขายหรือเปิดตัวสินค้าดีมากครับ พูดถึงการเงินกันก่อนเลยนะครับ เวลานี้จังหวะนี้ต้องบอกว่าการเงินของคุณนั้นมั่นคงมีรายได้แบบเข้ามาแบบรัวๆเข้ามาแบบเยอะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นโคจรเป็นเกษตราธิบดีร่วมกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ คู่ธาตุส่งเสริมกันในเรื่องการเงินแสดงว่าการเงินของคุณนั้น ต้องเยอะต้องมากแน่นอนในเวลานี้มาจากการลงทุนก่อนหน้านี้ของคุณเองนะครับไม่ว่าจะค้าขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เวลานี้เงินเข้าดี รีบตักตวงในเวลานี้นะครับเป็นประโยชน์สูงสุดของท่านเลย มาต่อเรื่องการงานนะครับ ตอนนี้เวลานี้เนี่ย ท่านที่ค้าขายกับต่างประเทศไม่ว่าจะนำเข้าหรือส่งออก หรือบางท่านใช้หน้าร้านแบบออนไลน์ใช้สื่อออนไลน์ในการค้าขาย เวลานี้ออเดอร์เข้าแบบรัวๆนะครับแต่ท่านต้องอย่าหยุดพัฒนาตัวเองต้องรันงานไปให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดใช้เทคโนโลยีให้มากที่สุดศึกษาลงลึกว่าจะต้องทำอย่างไร ให้ ทันคู่แข่งหรืออยู่เหนือคู่แข่งได้ เพราะฉะนั้นเวลานี้ศึกษาให้มากเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีกลยุทธ์ต่างๆท่านต้องไม่ลืมว่าต้องใช้กลยุทธ์อย่างไรในเวลานี้ด้วยนะครับเปลี่ยนกลยุทธ์ศึกษาคู่แข่งไปด้วยในตัว จะเป็นจุดที่ดีมากสำหรับคุณเลยในเวลานี้นะครับ เรื่องของความรักนะครับ สำหรับคนมีคู่ คนรักกันต้องไว้ใจกัน ให้เกียรติกัน ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับ สิ่งยั่วยุ ยั่วยวนมันเยอะ แต่เราต้องมั่นคง นะครับเราเลือกแล้วที่จะเป็นแบบนี้คู่นี้คนนี้ เพราะฉะนั้น อย่า ทำให้เสียใจกันนะครับ ส่วนคนโสด เวลานี้เนี่ยอาจจะมีหนุ่มต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา มารุมล้อม มาจีบมาส่งสายตา มาทำให้รู้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้อาจจะทำให้ว้าวุ่นใจกันไปได้บ้างนะครับ มาถึงเรื่องสุขภาพกัน เวลานี้นะครับต้องบอกว่าต้องเตือนกันเรื่องของการรับประทานอาหาร นะฮะอย่าทานกันมากจนเกินไปอย่าสังสรรค์กันมากเกินไปเนื่องจากว่าดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรนะครับและอยู่ร่วมดาวพุธเนี่ยโอ้โห กินดื่มกันแบบสุดๆจริงๆเวลานี้เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ และที่สำคัญสำหรับ คนที่ ระวังความอ้วน ช่วงนี้ต้องระวังกันมากๆนะครับอย่ากินกันมากจนเกินไปนะฮะ เบาๆได้ดีที่สุดครับ ควรบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีและทาสีผึ้งฟันธงพระหริหระประทานพร เพื่อให้เปลี่ยนร้ายกลายดีการเจรจางานต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความราบรื่นนะครับสำหรับท่านที่ค้าขาย ควรใช้เป็นอย่างมากสำหรับสีผึ้งนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ